หนังเริ่มที่แดเนียลสมัยยังเป็นหนุ่มในปี พันแปดร้อยเก้าสิบแปด ในตอนนี้เขายังเป็นคนที่พยายามขุดหาแร่เพื่อหวังว่าแร่ที่ขุดมันจะเป็นทองคำหรือแร่ที่มีค่ามากพอจะมาพลิกชีวิตของตัวเอง แต่แร่ที่เขาขุดเจอดันไม่ใช่ทอง เขาขุดพบแร่บางอย่างแปลกๆ จึงนำไปให้คนที่มีความรู้วิเคราะห์ดูว่ามันคืออะไร ทำให้รู้ว่ามันเป็นแร่ที่มีน้ำมันดิบปนเปื้อนอยู่ และแล้วในปี พันเก้าร้อยสอง แดเนียลก็ทำธุรกิจน้ำมันอย่างเต็มตัว โดยเริ่มจากการจ้างคนมาขุด หลายครั้งก็ออกแรงขุดเอง ในครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่เขาทำสำเร็จ สามารถพบบ่อน้ำมันอีกหนึ่งบ่อ แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อลูกจ้างคนหนึ่ง เขากำลังตักน้ำมันขึ้นไป แท่นขุดดันเกิดหักขึ้นมา ท่อนไม้และท่อนเหล็กได้หล่นลงไปทับหัวเขาจนตายทันที เขานั้นมีลูกน้อยอายุแค่ขวบเดียวที่ต้องดูแล เมื่อเขาได้ตายไป ทำให้แดเนียลตัดสินใจรับเด็กคนนั้นมาเลี้ยง เสมือนเป็นลูกของตัวเอง แล้วตั้งชื่อว่า เอ็ด ดับเบิลยู เก้า ปีต่อมา ในปี พันเก้าร้อยสิบเอ็ด เป็นนักธุรกิจน้ำมันอย่างเต็มตัว มีบ่อน้ำมันหลายแห่ง ขุดสำเร็จอีกหลายบ่อ วันนี้แดเนียลพร้อมลูกชาย เอ็ด ดับเบิลยู จึงมาเสนอขอเช่าที่ดิน ขุดน้ำมันให้กับเหล่าพวกเศรษฐีที่คาดว่าจะมีน้ำมันอยู่ในที่ดิน ถ้าหากขุดเจอก็จะแบ่งผลกำไรให้กัน แดเนียลบอกว่าเขามีประสบการณ์มากมาย เครื่องมือเพียบพร้อม และสามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบ แต่เศรษฐีพวกนี้คิดว่าแดเนียลโม้ ไม่มีใครไว้วางใจแดเนียลเลยสักคน แดเนียลเองทนฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวจึงขอตัวกลับ วันต่อมาเขาและลูกชายมาขอเช่าที่กับสองสามีภรรยา โดยเสนอให้ส่วนแบ่งหนึ่งในหกถ้าขุดเจอ ถ้าไม่รีบขุดแล้วก็ เดี๋ยวน้ำมันที่มีมันจะแห้งก่อน สองผัวเมียคิดอยู่พักหนึ่งและตอบตกลง แล้วแดเนียลก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาสามารถขุดพบน้ำมันได้สำเร็จ ในตอนที่แคมป์อยู่ที่บ่อ เด็กหนุ่มคนหนึ่งมีชื่อว่าพอ เขามาบอกว่าที่ดินแถวบ้านเขามีน้ำมัน มันซึมขึ้นมาบนผิวดิน เขามาเพื่อขายข้อมูลว่ามันอยู่ที่ไหน แถมยังสามารถซื้อที่ดินนั้นในราคาถูกได้อีกด้วย ถ้าไม่รีบไปแล้วก็ พวกสแตนดาร์ดออยล์บริษัทยักษ์ใหญ่ อาจจะมากวาดซื้อที่ดินนั่นก่อนแดเนียลก็ได้ แดเนียลพยายามจะเหลี่ยมใส่ครับ พยายามจะหลอกถามเอาข้อมูลฟรีๆ แต่พอนั้นรู้ทัน แดเนียลจึงตอบตกลงขอซื้อข้อมูลเป็นมูลค่า ห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วขู่ว่าถ้าไปที่นั่นแล้วไม่พบแล้วก็ เขาจะจัดการพอซะ เมื่อได้เงิน พอจึงบอกว่าเขามาจากลิตเติ้ลบอสตัน มันอยู่ที่ไร่ของครอบครัวซันเดย์ เมื่อชี้เส้นทางให้แดเนียลเสร็จ แดเนียลได้ถามว่าครอบครัวนั้นเป็นยังไง มีลูกกี่คน เมื่อรู้แล้วพอก็ได้จากไป สองพ่อลูกได้เดินทางมาที่ลิตเติ้ลบอสตัน โดยทำท่าทีว่ามาล่านกกระทา เขาเข้าไปตีสนิทผู้พ่อของครอบครัวซันเดย์ โดยจะขอกางเต็นท์พักแถวนี้ แล้วจะออกล่านกกระทาในไร่ ครอบครัวซันเดย์ต้อนรับอย่างดี เพราะนานๆจะมีคนเมืองมาที่นี่ ในตอนกางเต็นท์ลูกชายคนโตได้นำฟืนมาให้แดเนียลทำให้พบว่าเขาหน้าตาเหมือนพอมากแต่ไม่ใช่ครับเขามีชื่ออีไลเป็นแฝดของพอสองพ่อลูกตกใจแต่ไม่มีใครหลุดปากออกไป ทำให้อีไลไม่รู้ว่าทั้งสองคนเคยเจอพอมาก่อน จากนั้นพ่อลูกได้ออกไปล่านกกระทาแต่จุดประสงค์หลักคือมาสำรวจที่ดินแห่งนี้ว่ามีน้ำมันอยู่จริงหรือเปล่า ในตอนที่ เอ ดับเบิลยู วิ่งตามนกไปนั้นเขาได้สะดุดกิ่งไม้ล้มลงแล้วได้เหยียบกับน้ำมัน จึงรีบไปบอกพ่อครับแดเนียลดีใจมากจึงเริ่มวางแผนว่าถ้าขุดเจอบ่อน้ำมันเขาจะสร้างท่อน้ำมันส่งไปทางทะเลเพื่อส่งไปยังเมืองใหญ่ๆทางเรือถ้าใช้พวกรถบรรทุกน้ำมันค่าขนส่งจะแพงเกินไปขนได้ทีละน้อยแถมกำไรก็แทบไม่เหลือลูกชายถามว่าพ่อจะจ่ายให้ครอบครัวซันเดย์เท่าไหร่ผู้พ่อจึงบอกว่าเราจะไม่จ่ายให้ในราคาน้ำมันหรอก แต่จะจ่ายให้ในราคานกกระทานั่นคือการซื้อของดีในราคาถูกนั่นเองแดเนียลโกหกว่าลูกชายป่วยหมอสั่งให้อยู่ในอากาศบริสุทธิ์แล้วพวกเขาชอบล่านกกระทามากจึงอยากจะขอซื้อที่ของไร่ซันเดย์เป็นมูลค่า สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ผู้พ่อดีใจมากเมื่อได้ฟังราคานั้นแต่อีไลบอกว่าที่ดินนั้นมีน้ำมันเขาต้องการราคาสูงกว่านั้น แดเนียลทำเป็นไม่รู้เรื่องน้ำมันแล้วต่อให้มันมีน้ำมันแล้วก็ก็ไม่มีคนมาขุดหรอกไม่มีคนมาขนไปเพราะมันไกลเกินไป อีไลก็ยังยืนยันว่ามันมีแล้วขอค่าที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เขาจะเอาไปสร้างโบสถ์ครอบครัวซันเดย์เป็นพวกที่คลั่งศาสนามากครับเรียกได้ว่าศรัทธาแรงกล้า แดเนียลก็เลยต้องรับข้อเสนอนั้นจึงบอกว่าเขารู้จักคนขุดน้ำมันเขารับปากว่าจะให้เงินโบสถ์และจะสนับสนุนโบสถ์อีไลจึงยอมขายที่ดินนี้ให้จากนั้นแดเนียลมาที่กรมที่ดินเพื่อหาซื้อที่ดินโดยรอบไร่ซันเดย์เพื่อสร้างท่อขนส่งน้ำมันเจ้าที่บอกว่าเจ้าของขายไร่ละหกเหรียญและสามารถซื้อได้ทั้งหมดครับ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมขายให้จนกว่าแดเนียลจะไปหาเขาก่อนเขาคือเบนดี้แดเนียลคิดว่าคงเป็นพวกโกงราคานั่นแหละถ้าเขาไม่ไปเดี๋ยวเบนดี้ก็คงเปลี่ยนใจขายให้เองปล่อยให้เล่นตัวไปเถอะเขาไม่สนใจหรอก จากนั้นแดเนียลออกไปหาชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ที่มาขายที่ให้แดเนียลบอกว่าจะมาเปลี่ยนแปลงที่นี่ให้เองเพราะการขุดเจาะน้ำมันจะนำความเจริญเข้ามาจะมีการจ้างงานมีการสร้างโรงเรียนลูกหลานจะได้มีการศึกษาและอีกอย่างคือจะได้มีการสร้างโบสถ์ด้วยชาวบ้านทุกคนยินดีมากไม่มีใครขัดแย้งเลยครับ เมื่อประกอบแท่นขุดเจาะน้ำมันเสร็จก็เป็นธรรมดาที่จะมีพิธีเปิดมีการเลี้ยงฉลองกันครับ อีไลจึงถือโอกาสนี้ที่มีทุกคนมารวมกันเยอะเผยแพร่ศาสนาให้กับคนเหล่านี้เชิญชวนให้ไปโบสถ์ของเขาเองจากนั้นอีไลมาหาแดเนียลขอให้แดเนียลกล่าวเชิญเขาขึ้นไปบนแท่นขุดเพื่อกล่าวอวยพรคงจะคล้ายๆพิธีบวงสรวงนั่นแหละครับแดเนียลคิดว่ามันไร้สาระแต่ก็ตอบตกลงไปก่อนเมื่อถึงเวลากล่าวเปิดพิธีแดเนียลกล่าวเปิดงานกล่าวอวยพรตามพิธีแต่ไม่ได้เชิญอีไลขึ้นไปทำพิธีอีไลรู้สึกเสียหน้ามากเลยล่ะครับแล้วเครื่องขุดก็ได้เริ่มขึ้น ในคืนหนึ่งแดเนียลกำลังนอนกองอยู่ที่พื้น คนงานก็ได้เข้ามาปลุก บอกว่ามีคนงานตาย แท่นเหล็กได้หล่นลงมาทับคอของเขา แดเนียลเซ็งมากครับ เมื่อไปดูศพ แดเนียลให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนตายใหม่ จากนั้นเก็บกวาดทำความสะอาด ให้สร้างเต็นท์ขึ้นมาพอเป็นพิธี จากนั้นกำชับลูกน้องให้ระมัดระวังมากกว่านี้ ในยามเช้า แดเนียลไปหาอีไลที่กำลังเทศนาให้กับเหล่าผู้เลื่อมใส เขาทำเหมือนกับว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวเขา เขาจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปให้เอง คงจะเหมือนกับร่างทรงแถวบ้านเรานั่นเองครับ แดเนียลมาขอให้อีไลไปทำพิธีศพให้คนงานของเขาหน่อย อีไลนั้นบอกว่าที่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เพราะว่าแดเนียลไม่เชิญเขาไปทำพิธียังไงล่ะ เพราะคุณไม่เชื่อในพระเจ้ายังไงล่ะแดเนียล แดเนียลนั้นเบื่อไม่อยากฟัง จึงรีบบอกว่าให้ไปทำพิธีศพให้หน่อยนะ แล้วจะมาขยายโบสถ์ให้เป็นการตอบแทน ในขณะที่ เอช ดับเบิลยู กำลังปีนหลังคาอยู่ คอยดูคนงานที่กำลังขุดเจาะ ทันใดนั้นแก๊สก็พุ่งทะลุขึ้นมา จากนั้นตามด้วยน้ำมันมหาศาล แรงดันของแก๊สทำให้ เอช ดับเบิลยู กระเด็นตกลงมาจากแท่นขุด และเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง แดเนียลเห็นเหตุการณ์จึงรีบวิ่งไปหาลูกชาย แล้วบอกให้ทุกคนดับไฟแถวนี้ให้หมดซะ เขารีบพาลูกชายกลับมาที่แคมป์ ถามว่าบาดเจ็บตรงไหนไหม แต่ลูกชายบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ทันใดนั้นไฟก็เกิดลุกไหม้แท่นขุด แดเนียลจึงบอกว่าพ่อจะต้องไปแก้ปัญหาก่อนนะ เอช ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู ไม่อยากให้พ่อไปเลย แต่แดเนียลต้องไปจริงๆ จึงให้คนงานจับลูกชายไว้ เขาได้ไปตัดเชือกที่พยุงแท่นขุด ให้แท่นขุดพังลงมา แต่ไฟก็ยังไม่ยอมหยุดจนถึงเช้าไฟก็ยังลุกไหม้อยู่ แดเนียลจึงสั่งนำระเบิดเข้าไป ระเบิดปิดปากบ่อ เมื่อระเบิดขึ้น ไฟก็หยุดทันทีครับ สองร้อย ไอ คิว เมื่อกลับมาหาลูกชาย เอช ดับเบิลยู ก็ยังไม่ได้ยินเสียงอยู่ดี เขาจึงตัดสินใจตามหมอมาดูอาการ แต่หมอก็ไม่มีความสามารถมากพอ ทำให้ไม่รู้ว่า เอช ดับเบิลยู มีโอกาสหายไหม ผ่านไปหลายวันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ยินเสียง แดเนียลจึงถามที่ปรึกษาว่ามีครูเก่งๆบ้างไหม ที่สอนหนังสือให้กับคนหูหนวกได้บ้าง เมื่อรู้ชื่อเขาจึงส่งคนไปแจ้งข่าวขอจ้างงานทันที ในขณะที่แดเนียลกำลังวางแผนงานอยู่นั้น อีไลได้มาหาบอกว่าจะได้เงินหนึ่งหมื่นตอนไหน แต่แดเนียลไม่รอให้อีไลพูดจบ เขาได้ตบหน้าอีไลด่าว่าแกเป็นหมอเทวดา เป็นคนที่สวรรค์ส่งมาเกิดอย่างนั้นหรอ ทำไมไม่แวะไปช่วยลูกชายของฉันบ้างล่ะ แล้วยังมีหน้ามาขอเงินอย่างนั้นหรอ จากนั้นลากอีไลไปบ่อน้ำมันที่ตักออกมา กดอีไลให้เปื้อนจมดินอยู่อย่างนั้นครับ อีไลกลับมาบ้านแล้วด่าพ่อตัวเองว่า พ่อนั้นโง่ที่สุดที่ยอมขายที่ดินให้พวกนั้น ทำให้พวกมันเข้ามาทำสิ่งชั่วร้ายแบบนี้ พระเจ้าไม่ช่วยให้พ่อฉลาดขึ้นมาหรอก ว่าแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายพ่อตัวเอง คงเป็นเพราะพ่อไอ้ลูกโง่ของพ่อไงที่ไปบอกพวกมันมาที่นี่ พ่อก็ไปยอมให้มันทำแบบนั้น พ่อโง่ๆก็มีลูกโง่ๆ พูดอย่างนี้เหมือนด่าตัวเองเลยนะอีไล แล้ววันหนึ่งเฮนรี่ได้มาหาแดเนียลบอกว่าเขานั้นเป็นน้องชายของแดเนียลเป็นลูกจากคนละแม่แดเนียลไม่อยากจะเชื่อพยายามถามว่าแกเป็นใครกันแน่จนเมื่อถามไถ่ดูแล้วก็เลยเชื่อว่าเป็นน้องชายจริงๆแดเนียลคิดว่าเฮนรี่มาหาเขาเพราะเขาร่ำรวยมาเพื่อหวังผลประโยชน์แต่เฮนรี่ได้มาบอกว่าพ่อของเราตายเมื่อสามเดือนก่อนเขาจึงมาตามหาพี่เฮนรี่ยอมรับตามตรงว่าเคยทำงานมากมายมาก่อนแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยจึงมาหาแดเนียลเพื่อขอให้เขาทำงานด้วยหน่อยเขาขยันนะแดเนียลก็เลยรับน้องชายมาเป็นคู่หูของตัวเองพวกเขาได้คุยสารทุกข์สุขดิบกันน้องชายถามว่าแดเนียลนั้นหนีออกจากบ้านมาทำไม แดเนียลบอกว่าเขาเป็นพวกทะเยอทะยานไม่เอาใครครับเกลียดขี้หน้าทุกคนไปหมดเป็นคนชอบแข่งขันแล้วก็ไม่ยอมให้ใครดีเกินหน้าเกินตาแต่เมื่อน้องชายที่เดือดร้อนมาหาเขาก็บอกกับน้องชายว่าในเมื่อเขารวยแล้วน้องชายก็จะต้องรวยเหมือนกัน แต่แล้ววันหนึ่ง เอช ดับเบิลยู แอบค้นกระเป๋าของเฮนรี่ดูก็ได้พบหนังสือบันทึกบางอย่างก็ได้พบว่าหมอนั่นไม่ใช่น้องชายของพ่อจริงๆแต่เมื่อพูดไม่ได้เขียนก็ยังเขียนไม่ออกกลางดึกคืนนั้นจึงตัดสินใจคิดจะเผาเฮนรี่เฮนรี่รู้สึกตัวก่อนจึงรีบปลุกแดเนียลให้ลุกมาดับไฟเมื่อดับไฟเสร็จเขารู้เลยว่าเป็นฝีมือของลูกชาย เช้าวันต่อมาแดเนียลพา เอช ดับเบิลยู มานั่งรถไฟจากนั้นโกหกว่าพ่อจะลงไปคุยธุระแป๊บหนึ่งให้ลูกรอตรงนี้ เมื่อเขาออกไปรถไฟก็ได้ออกเดินทางทำให้ เอช ดับเบิลยู ถูกทิ้งทันทีครับลูกชายพยายามจะลงไปหาพ่อแต่ก็ได้มีคนจับตัวเขาไว้ก่อนหลายวันต่อมาบริษัทสแตนดาร์ดออยล์ได้ส่งคนมาขอซื้อที่ดินของแดเนียลในรัฐอื่นซึ่งเขาก็ตกลงทันทีแต่พอขอซื้อที่นี่ด้วยแดเนียลไม่ขายเพราะถ้าขายเขาคงไม่มีอะไรทำสองคนนี้บอกว่าให้เราดูแลต่อให้คุณจะได้สบายๆคอยใช้เงินและมีเวลาดูแลลูก แดเนียลกลับโมโหขึ้นมาซะงั้นคิดว่าพวกนี้สบประมาทเขากล้ามาสอนเรื่องการดูแลลูกกับเขาอย่างนั้นหรอ เมื่อเถียงกันไปเถียงกันมาทำให้การเจรจาซื้อขายกันนั้นล่มทันทีแดเนียลได้มาหาเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเพราะเขาแจ้งปัญหาว่าเบนดี้ชาวไร่คนเดียวคนนั้นยังไม่ยอมขายที่ให้แดเนียลจนกว่าแดเนียลจะไปหาแดเนียลก็เลยเออกูไปก็ได้วะเพราะไม่ไปก็ไม่ได้ครับที่ของเบนดี้เป็นทางผ่านของท่อส่งน้ำมันถ้าไม่ได้ที่นั่นมาจะต้องสร้างอ้อมภูเขาลูกนั้นต้องเสียเงินอีกมหาศาล เมื่อแดเนียลมาหาก็พบว่าเบนดี้ไม่อยู่เป็นอีกวันๆกว่าจะกลับ เขาใจร้อนรอไม่ไหวจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมอีกครั้งแอบวัดที่ของเบนดี้จากนั้นปักเสาใหม่เพื่อจะโกงเนื้อที่ครับเมื่อเสร็จภารกิจเฮนรี่และแดเนียลพวกเขาก็ได้มาว่ายน้ำพักผ่อนกัน แดเนียลเริ่มเล่าว่าจำบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆบ้านเราตอนเด็กๆได้ไหมเขาเคยชอบมากๆอยากได้บ้านแบบนั้นมาเป็นบ้านของตัวเอง แต่ไอ้เฮนรี่น้องชายจอมปลอมเนี่ยมันไม่รู้เรื่องครับก็เลยตอบส่งๆอืออไปตามแดเนียลทำให้แดเนียลเริ่มรู้สึกตังหงิดใจขึ้นมาจนในคืนนั้นแดเนียลพาเฮนรี่ไปผับแล้วพากันดื่มครับเฮนรี่ก็มาขอแต่เงินแดเนียลไปเปย์ผู้หญิง เมื่อเฮนรี่เมาได้ที่แดเนียลจับหมอนี่มาที่ป่าเอาปืนจ่อหัวแล้วถามว่าฟาร์มใกล้บ้านเราตรงเนินเขามีชื่อว่าฟาร์มอะไรแต่หมอนี่ก็ตอบไม่ได้ครับ เขาจึงเค้นถามว่าแกเป็นใครกันแน่หมอนี่จึงสารภาพว่าเขาเจอน้องชายของแดเนียลอยู่เมืองหนึ่งเขาเล่าว่าเป็นน้องชายของแดเนียลทั้งสองคบกันเป็นคู่หูทำงานด้วยกันแต่เขาตายด้วยวัณโรคเฮนรี่จึงสวมรอยเป็นเขาเอาบันทึกเขามาอ่าน แดเนียลโกรธมากจึงกดหัวเขาและยิงใส่ทันทีจนหมอนี่ค่อยๆตายจากนั้นแดเนียลก็ขุดหลุมฝังทำลายหลักฐานแดเนียลเพลียมากนั่งอ่านบันทึกของน้องชายเขาร้องไห้แล้วก็ได้หลับไป รุ่งเช้าเขาสะดุ้งตื่นเพราะเบนดี้มาอยู่ต่อหน้าแดเนียลเลยขอเช่าที่ดินทันทีโดยอ้างนู่นอ้างนี่ว่าติดธุระเลยไม่ได้มา เบนดี้บอกว่าด้วยประสงค์ของพระเจ้าให้แดเนียลไปชำระบาปซะเพราะเขารู้ว่าแดเนียลนั้นได้ฆ่าเฮนรี่ไป จากนั้นเบนดี้ได้เอาปืนที่แดเนียลยิงออกมาให้ดู แดเนียลนั้นเถียงไม่ออกครับจึงยอมรับข้อเรียกร้องนั้นไป เมื่อมาที่โบสถ์เพื่อชำระบาปอีไลก็คงคิดในใจละครับถึงทีกูแล้วสินะ บอกให้แดเนียลคุกเข่าสารภาพบาปมาซะสารภาพบาปมาว่านายทอดทิ้งลูกชาย แดเนียลยอมทำตามครับแต่เขาไม่ได้สารภาพว่าฆ่าคนไป จากนั้นอีไลก็เริ่มตบหน้าแดเนียลตะโกนว่าปีศาจร้ายออกมาซะปีศาจร้ายออกมาซะเมื่อเอาคืนจนสาแก่ใจก็ได้เอาน้ำมาล้างชำระบาปแดเนียลนั้นพึมพำว่าเพราะท่อส่งน้ำมันเฉยๆหรอกเขาจึงยอมทำตามจากนั้นท่อส่งน้ำมันก็ได้ถูกสร้างขึ้นแดเนียลได้ส่งลูกน้องไปรับลูกชายกลับมาเขาโกรธพ่อมากแต่พ่อก็ได้ขอโทษนะครับเขาผิดไปแล้วคราวนี้ เอช ดับเบิลยู ก็ได้หัดภาษามืออย่างจริงจังจากครูที่เก่งกาจแดเนียลมองดูอีไลที่กำลังจะไปเผยแพร่ศาสนายังเมืองอื่นเขานั้นคับแค้นใจว่าอีไลมันก็แค่นักบุญจอมปลอมนั่นแหละ เอช ดับเบิลยู มีเพื่อนคนเดียวที่คอยเล่นคอยดูแลเขา นั่นก็คือแมรี่ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวซันเดย์เธอยังหัดภาษามือตาม เอช ดับเบิลยู อีกด้วย จนเมื่อเวลาผ่านไปทั้งคู่เติบโตและได้เข้าพิธีวิวาห์แต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนแดเนียลตอนนี้เขามีบ้านหลังใหญ่โตเพียบพร้อมทุกอย่างที่ต้องการคอยเซ็นเอกสารไม่ต้องไปลงมือลงแรงเองแล้วลูกชายได้มาหาเขาเขาทำใจอยู่นานเพื่อมาบอกว่าเขาจะไปเม็กซิโกกับแมรี่ไปทำธุรกิจน้ำมันที่นั่นตั้งบริษัทขึ้นมาเองแดเนียลโกรธเป็นฟืนเป็นไฟทันทีเพราะคิดว่าแกจะมาเป็นคู่แข่งกับเขาอย่างนั้นหรอเขาขอตัดขาดจากลูกชายทันทีแกไม่ใช่ลูกฉันอีกต่อไปแกมันเป็นไอเด็กกำพร้าตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำให้ชีวิตฉันวุ่นวายเหตุผลเดียวที่ฉันยังเก็บแกมาเลี้ยงเพราะจะได้เอาแกไปด้วยเรียกคะแนนความสงสารเวลาขอซื้อที่ดินยังไงล่ะแกมันต่ำซะยิ่งกว่าต่ำ ลูกชายได้เห็นสิ่งที่ครูแปลภาษาแปลให้เขาถึงกับใจสลายแต่ก็ได้บอกว่าเขานั้นดีใจที่ไม่เคยมีสายเลือดชั่วๆของพ่อเลยจากนั้นเขาก็ได้จากไป ในระหว่างที่แดเนียลหลับอยู่ในสนามโบว์ลิ่ง คนรับใช้ก็ได้มาบอกว่าอีไลได้มาหา แต่งตัวสุดโก้ขอให้แดเนียลตื่น เขามาโม้ว่าไปไหนมาตัวเองเด่นดังขนาดไหนได้ออกทีวีออกวิทยุ แล้วก็ดีใจนะครับที่ตอนนี้ได้มาเกี่ยวดองเป็นญาติกัน เมื่อชงเหล้ามาให้แดเนียล อีไลสารภาพว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันตกต่ำ เขาเสียเงินไปจากการลงทุนบางอย่าง จึงมาเสนอแดเนียลว่าอยากได้ที่ดินแห่งสุดท้ายของเบนดี้ไหม มันคือแห่งสุดท้ายที่มีน้ำมัน เขาสามารถช่วยได้นะ อีไลจึงใช้โอกาสนี้นะครับมาเสนอให้กับแดเนียล โดยขอเงินไปใช้หนี้หนึ่งแสน แดเนียลจึงบอกว่ามีหนึ่งข้อแม้ นั่นคือให้อีไลไปบอกต่อหน้าประชาชนว่าเขาเป็นนักบุญจอมปลอม พระเจ้าเป็นเรื่องไร้สาระ อีไลยอมตกลงครับ แดเนียลจึงให้อีไลซ้อมพูดต่อหน้าเขาก่อน เมื่ออีไลพูดซ้ำหลายรอบจนแดเนียลพอใจ แดเนียลจึงบอกว่าแกมันโง่ น้ำมันมันไหลมารวมกัน จนเขาดูดมันไปหมดแล้วเว้ย อีไลถึงกับสติแตก หมดสิ้นแล้วสำหรับหนทางใช้หนี้ เขาพยายามอ้อนวอนให้แดเนียลช่วย แดเนียลสมเพชอีไลมากครับ ด่าหมอนี่ว่าแม่งโคตรปัญญาอ่อน จากนั้นก็เริ่มทำร้ายร่างกายอีไล ฟาดหัวอีไลด้วยลูกพินโบลิ่ง จนเลือดกระจุยกระจาย อีไลตายคาที่ครับ แล้วหนังก็ได้จบลง